สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ช่องแสงดาว Story นะคะ วันนี้นะคะพามาพบกับยายแสงดาวนะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะ ฝนพรำตลอดทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตกหนักนะคะ เมื่อช่วงกลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็ตกปรอยๆตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะ 11 โมงเช้าแล้วนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ ดูพื้นที่ของยายนะคะเฉอะแฉะไปหมดเลยนะคะ มีแต่หลุมมีแต่บ่อนะคะ คุณยายก็จะเล่นดินเล่นโคลนนะคะ ดูตัวเปื้อนมอมแมมไปหมดเลยนะคะ มาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ดูเลนโซ่แล้วนะคะ โอ้ย ที่ของยายแสงดาวนะคะเฉอะแฉะไปหมดเลยนะคะ ดู บรรยากาศแบบนี้นะคะ ตัวเลอะเทอะไปหมดเลย เล่นโซ่แล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะแม่ขวัญก็จะเอาหญ้าไปโยนให้นะคะ ให้ทีละน้อยนะคะ แม่ขวัญหอบไปไม่ได้นะคะ หนักมาก ไปดูเลยยายแสงดาว มีแต่โคลนนะคะ ต้องโยนให้ฝั่งนี้อึบ ดูคุณยายกินอย่างอร่อยเลยนะคะ มาดู ASMR ยายแสงดาวเรานะคะ ฟันยังดีอยู่นะคะ กรุบๆเลยนะคะ ดู ไม่กินก้านนะคะ ไม่กินต้นมันนะคะ กินแต่ใบนะคะ ฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ เฉอะแฉะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะมาโยนหญ้าให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าโยนเยอะคุณยายก็จะไม่กินนะคะ มันจะเปื้อนดินนะคะ ยิ่งแฉะแบบนี้นะคะ ดูกินแป๊บเดียวหมดนะคะ กินหญ้ากลางสายฝนนะคะ วันนี้ คาดว่าจะตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนกลางวันนี่โอ้ยแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ ร้อนอบอ้าวมาก มาวันนี้นะคะ ฝนตกปรอยๆตลอดทั้งวันเลยนะคะ กินเก่งมากๆเลย ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงกรุบๆเลยนะคะ อยากกินอีกไหม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาอัปเดตให้แม่ๆดูนะคะ ว่าวันนี้นะคะที่ภูเก็ตฝนตกนะคะ แล้วก็มาดูบรรยากาศนะคะ ตอนยายแสงดาวกินหญ้ากลางสายฝนนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็ตัวเลอะมอมแมมเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะ เล่นดินเล่นโคลนเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังกินหญ้าอร่อยๆอยู่นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ยายแสงดาวด้วยนะคะ แสงดาว Story นะคะ มาดูยายยืนกินหญ้าอ้วนๆกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ